แล้วก็มีเนี่ยค่ะพี่เจนนี่พี่อลิสพี่เกรซช่วยเลี้ยงน้อง
ดูด
นะครับทั้งีสามคน
ค่ะนี่นั่งอยู่นี่นี่นี่
อ้ายสวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่คือเจนี่
เจนนี่ค่ะ
พี่เจนนี
อ๋อนี่เจนี่นั่งอยู่ตรง่นี้นี่เองอ้าวนั่นนะครับแล้วก็มาลูกบุญธรรมของบุ๋มก็เริ่มต้นจากแนนนะครับแล้วก็มาฟลุกนี่คนนี้
ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ นี่ฟลุกคนนี้
ผู้ชายเป็นคนเดียวแล้วก็ไปแพรวแล้วก็มีพลอยนะฮะ
ค่ะ อยู่ห้องฉุกเฉินพลอยนี่คนนี้
พลอ
พลอยนั่งอยู่นี่นะฮ
ย
คนนี้
ะมีน้ำมนต์มีมิ้นมีนิหนุ่นนะฮะ
นี่หนุ่นค่ะ
ชื่อน่ารักมากน้องคริสต์มาส
น้องคริสต์มาส
แล้วก็มีน้องแนนอีกคนหนึ่ง
มาใหม่ค่ะ
มาใหม่อีกคนหนึ่ง
คนที่พวกนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่ได้เจอด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
อืม
ฮะ9 คน
9 คน
9 คนทั้งหมดเบ็ดเสร็จโอ้โหฟลุกเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวเนาะ
อือหือ นั่นน่ะสิ ดูชาร์ตมาส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นผู้ชายหนึ่งคนคะ
คนนี้คือเป็นข้อยกเว้น ด้วยชีวิตที่เหมือนละครหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับชีวิตคนเด็กคนนี้ ไม่ต้องร้องไห้นะลูก มันผ่านมาแล้ว ใครเสียก่อนนะในบ้าน
เริ่มแรกเป็นแม่เสียก่อนครับ แล้วก็3 ปีถัดมาก็มาเป็นพ่อและยายเสียในปีเดียวกันครับผม
อืม
โอ้ย
แล้วในช่วงที่คุณยายก่อนจะเสียค่ะเขาก็ยอมหยุดเรียนเพื่อมาดูแลคุณยาย ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ค่ะแต่ผลการเรียนเขาดีมากค่ะจนกระทั่งคุณครูน่ะส่งเรื่องมาให้บุ๋ม
อ
แล้วก็บอืกว่า
ม
มีเคสหนึ่งนะปกติบุ๋มบอกว่าบุ๋มอะรับแต่เด็กผู้หญิงนะ บุ๋มไม่รับเด็กผู้ชายแต่ครูบอกคนนี้น่าสงสารจริงๆและไม่เหลือใครแล้วแล้วนั่งขายดอกไม้ในตลาดอะ
กี่ขวบ
ตอนนั้นกี่ขวบลูก
ตอนนั้น19ครับผม
19แล้วด้วยแต่
อ๋อโตแล้ว
โตแล้วแต่อนาคตกำลังจะไม่มีเขากำลังจะไม่มีอนาคตว่าจะไปเรียนยังไงแล้วจะทำยังไงแต่เด็กเรียนเก่งมากนะคุณบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้คุยกันก็เลยบอกมา
เป็นหนุ่มแล้ว อืม
จะเรียนอะไรลูก
อืม
แล้วเขาก็เลือกแบบโปรเจกต์ใหญ่ด้วย <laughs> ฉุกเฉินการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ต้องส่งไปเนาะอุบล
อุบลครับผม
ตอนนั้นอุบลค่ะเขาให้เขาไปเรียนที่อุบลได้ทุนที่อุบลไปเรียนจบแล้วเขาก็ได้บรรจุอยู่ที่เชียงรายค่ะบรรจุเชียงรายเสร็จก็จากนั้นก็
ย้ายกลับมาทำอยู่ศรีสะเกษครับผม
ย้าย มากลับอยู่ที่ศรีสะเกษ
พอดีว่าช่วงนี้กำลังศึกษาต่ออยู่ครับผม
อืม
ไม่หยุดอนาคตตัวเองค่ะ
สุดยอด
ดีมากดีมาก
ค่ะก็เราสร้างตรงนั้นให้เขาแล้วค่ะสร้างให้เขาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาอยากจะเดินต่อไปไหนเหมือนคุณแอนอย่างเงี้ยเขาก็อยากเป็นครูก็เรียนเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเรียนอย่างอื่นเพิ่มแต่ละคนเขาเราเห็นอย่างนี้แล้วว่าเราดีใจ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะอย่างน้อยคือได้เห็นลูกของเราอ่ะมีสองขาที่แข็งแรงแล้วเดินเลือกอนาคตของตัวเองได้แฮปปี้มาก
อ
เหมือนปั้นืชีวิตใหม่ขึ้นมาเลย
ม
ใช่
จากชีวิตที่เกือบจะเนาะถ้าเป็นว่าวก็แทบจะ
ใช่แล้ว
ใช
ขาดลอยลมไปแล้ว
ใช่
่
อ่ะ
นี่แบบเดินวันละ6 กิโลนะไปเรียนนะเนี่ย
อืม
อ๋อคุณแนน
เดินบนเขาอ่ะ
บนเขา
ใช่
แล้วน้องพลอยล่ะคะ
อ๋อ
แม่จ๋า
หนูเรียนกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ค่ะทำอาหาร ตอนแรกก็ถูๆไทยๆค่ะ จนมาจบที่อาหารเหมือนเดิม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยของพลอยเนี่ย ตอนนั้นหนูอยู่ปไหนนะลูกที่เจอกันป
ป .5 กำลังจะป.6
อืม
ช่วงนั้นแอบขายของด้วยแต่ไม่ได้บอกแม่ตอนเด็กๆอะค่ะหนูจะเริ่มแบบว่าหัวการตลาดมาตั้งแต่เด็กเช่นตอนเด็กๆอะค่ะเขาจะฮิตสติกเกอร์หนูจะตัดสติกเกอร์ทีละเป็นคู่ขายคู่ละ5
อืม
บาทอย่างนี้ในโรงเรียนใช่ค่ะตอนแรกหนูจำได้เลยตอนป.6
อ๋อ
หนูขายได้เงิน50 บาทหนูดีใจมากหนูไม่ได้ให้ตัวเองหนูเอาไปให้ยาย
อืม
แล้วพอม.1
คือ
มาหนูก็มาอยู่โรงเรียนจังหวัดค่ะก็ไปเป็นนักกีฬาแต่ช่วงที่เป็นนักกีฬาหนูก็ยังขายของอยู่ก็คือทำขนมบ้างทำแซนด์วิช
อืม
อืม
บ้างรับขนมมาขายหรือเช่นวันปัจฉิมอะค่ะพี่ๆเขาจบม.3 ม.6 เนี้ยหนูก็จะทำช่อดอกไม้ทำพวงมาลัยอย่างเงี้ยค่ะส่งในโรงเรียน
อา แล้วมาเจอแม่ได้ยังไงคะ
คือเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่จริงๆแล้วเราไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นพี่สาวเขาเนาะ
อืม
ซึ่งเป็นพี่สาวเขาแล้วในห้องเล็กๆห้องหนึ่งเนี่ยมีพี่สาวที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่มียายเขาแก่ๆแล้ว
อืม
แล้วก็มีตัวเขาเนี่ยที่นั่งอยู่มุมห้องด้านหลังเวลาที่ลงเคสต่างๆส่วนใหญ่เราก็จะไปแค่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงมอบแพมเพิร์สแล้วมันก็จบไปแต่สายตาเราอ่ะดันไปเจอเด็กคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าคนแก่เดี๋ยววันหนึ่งก็ตาย
อืม อืม
ผู้ป่วยติดเตียงที่สภาพขนาดเนี้ยวันหนึ่งก็ต้องตาย
อืม
แล้วคนเนี้ยจะอยู่ยังไง
เออ
ตอนนั้นป.5 เองอ่ะ
ป.5 เองค่ะ
อยู่ป.5
อื้อ
แล้วเหมือน
แล้วเราก็
ฮือ
จะไม่ได้เรียนต่อด้วยค่ะเพราะยายเขาก็ไม่ไหว
ใช่
หนูเองก็ตอนนั้นก็ทำกิจกรรมเยอะครูก็บอกแล้วว่าน่าจะยายน่าจะไม่ไหวแล้ว
ก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องให้อนาคตเด็กคนนี้ก็เลยรับเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่คนนี้จะเลี้ยงดูเยอะหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีใคร
ดีมาก
อื
อื
จะมีทั้ง
ม
ม
ค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรเนี่ยเยอะ
อืม
ส่วนนี้ก็ค่าเทอมได้ทุนก็จริงแต่ค่ากินค่าอยู่เราก็ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แม่หมุมดูแลแต่ละคนเหมือนกันไหมคะหรือว่ามีแบบแยกว่าคนนี้ดูแลในส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้
ต่างกันค่ะต่างกันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความพร้อมบางคน
อืม
อืม
มีครอบครัวดูแลอยู่แล้วอย่างเช่นคุณยายดูอยู่ อย่างน้องแนนคนสุดท้ายเนี่ยค่ะเขายังมีพี่สาวมียายดูแลอยู่เราก็จะดูแต่ค่าเทอมค่าอุปกรณ์การเรียน
อืม
อืม
ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดอุปสรรคครอบครัวบางอย่างที่ทำให้จะต้องพาเขาออกมาอย่างเงี้ยอยู่หออย่างนี้อยู่เช่าห้องพักเองหรืออีกสองคนมนกับมิ้นเช่าห้องพักเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้น
อืม
ก็ช่วยด้วย
ก็ช่วยด้วยเพราะว่าอันนั้นเป็นจากคดีความเราไปจัดการผู้ร้ายเสร็จเรียบร้อย
อ้อ
แล้วผลปรากฏเราเห็นเด็กสองสาวตานั่งมองเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็เอาเขามาเลี้ยง
โอ้โห
ก็คือดูแลนอกจากค่าเรียนแล้วสองคนนี้ก็คือทุกอย่าง
ค่ากินค่าอยู่ทุกอย่าง ทุกอย่างค่ะ
อืม
อันนี้ต้องทุกอย่างเนี่ยสามคนเนี่ยจะทุกอย่าง
โอ้โห
ค่ะแต่ส่วนคนข้างบนน้องนิหนุ่นอันนั้นอยู่ที่จังหวัดลำพูนก็มาจากคดีอีก
คดีอะไร
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนิหนุ่นเนี่ยมีคุณย่าที่เป็นพิการค่ะไม่สามารถเดินได้คุณพ่อเสียชีวิตคุณแม่หนีออกจากบ้านเรื่องราวของน้องค่อนข้างจะหนักน้องกลางวันวิ่งกลับบ้านเพื่อไปป้อนข้าวย่าจากโรงเรียนนะเหมือนเด็กหญิงวันลีเลย
อืม
โอ้
แล้วกลับมาผลปรากฏว่าน้องไม่ได้ทำการบ้านเจอครูผู้ชายคนหนึ่งเอาปากกาจิ้มหัวน้องจนตัวเนี้ยเป็นแผลเป็น
ไว้
เราเลยบอกว่าอันนี้มันเกินกว่าเหตุ
อืม
บุ๋มเลยต้องเอาตัวเองก้าวเข้าไปเพื่อบอกว่าฉันคือแม่ของน้องคนนี้นะเธอจะทำกับเด็กที่เป็นอย่างนี้ไม่ได้คือครูอ่ะพอวันนึงเขาไม่เห็นว่า มีพ่อแม่เอาย่าแก่ๆมาที่พูดภาษาไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเอามาบอกย่าเป็นอย่างนี้นะเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะย่าก็ได้แต่พยักหน้าแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีการทำทันบนครูหรืออะไรเลยซึ่งเราบอกเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
ก็เลยต้องก้าวเข้าไปแล้วบอกว่าเขามีแม่แล้วดังนั้นคุณจะมาทำกับลูกฉันอย่างนี้ไม่ได้
อ
อื
ก็
ม
ม
เลยเลี้ยงเขามาตั้งแต่อยู่ป.4 ตอนนี้จะเข้ามหาลัยแล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นคุณครูคนหนึ่ง ก็เอาไปอยู่ที่บ้านเลี้ยงดูเพราะคุณย่าเสียชีวิตแล้ว เหลือตัวคนเดียวเราก็เลยต้องให้คุณครูเลี้ยงดูแล้วเราก็จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะและนั่นอีกคนนึงที่แพรวเด็กสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ อืม
ตอนนั้นเขาอยู่ม.3 คุณพ่อเขาอะป่วยหนักมากเป็นโรคไตคล้ายๆฟุกเลยแล้วคุณพ่อก็พูดว่า พ่อเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าพ่อเป็นไตระยะสุดท้ายอาจจะส่งหนูเรียนต่อไม่ได้แล้วเด็กคนนี้เป็นเด็กเรียนดีเด็กกิจกรรม 4.00 มาโดยตลอด
อืม อืม
แล้วยอมนั่งรถ60 กิโล ต่อวันจากอำเภอสองพี่น้องมาเรียนในเมืองเพื่อที่จะได้เรียนโรงเรียนดีๆเด็กคนนี้กินน้ำเปล่าบางวันอ่ะเพราะว่าไม่อยากใช้เงิน นึกภาพออกใช่ไหมคะใช้เงินมาโรงเรียนอ่ะเพราะเขาจ่ายเป็นค่ารถไปแล้วอ่ะเขาไม่มีตังค์เขากินน้ำเปล่าอ่ะเด็กคนนี้กินน้ำก๊อกอ่ะ
อืม ประทังความหิว
ใช่
ไอ้ยา
แล้วผลปรากฏว่ามีวันหนึ่งพ่อบอกว่าพ่อส่งไม่ไหวเขาบอกเขาเหมือนแบบโลกมันมืดไปหมดเลยสำหรับเขา ทีนี้คุณครูส่งเรื่องมาก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าผมถึงขนาดจะต้องรับเป็นลูกบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปสุพรรณบุรีเลยโดยที่ไม่ได้บอกเขาแต่บอกคุณครูไว้
อืม
วินาทีแรกที่เราได้เจอเขาเนี่ยเราถามเขาว่าหนูเหนื่อยมากเลยใช่ไหมลูก
อืม
อืม
เท่านั้นแหละเหมือนสิ่งที่เขาพยายามทนสู้น้ำตาเขาแบบท่วมเสื้อบุ๋มเลยอ่ะเขาร้องไห้อยู่ที่อกบุ๋มอ่ะเราก็เลยบอก ไม่เป็นไรนะจากวันนี้ แม่จะมาดูแลหนูให้
อ
จะส่งหนูเรียนนะลูกนะหนูอยากเรียนอะไรหนูบอกแม่
ืม อ
ค่ะ
อืม
า
ก็ตอนนี้ก็ไปเรียนที่รามาเสร็จจบจากรามาตอนนี้ก็ประจำและอยู่ที่โรงพยาบาล
ปรินซ์สุวรรณภูมิครับ
บาง เป็นสุวรรณภูมิ
โอ้
ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ